สวัสดีครับ อยู่กับช่อง เล็กๆนี่
โอ้ ไฟ
นี่เจอ
สปอตไลท์สว่าง
ช่องใหญ่
จ้าเลย
โอ้ ใส่ไฟตรงไหนวะ สายขวาหน้าลังเลยบ่
จ้างผมมารีวิวไหมเนี่ย
ฮะ
จ้างผมมารีวิวไหมนี่
โอ
ต้องจ้าง้เลยไหมผมมีค่าตัวนะ
เนี่ย เข้าพื้นที่ไม่ได้ขอรับอนุญาตยังจะมาเอาค่าตัวอีก
อ่า ผมมีค่าตัวแล้วเนี่ย
เนี่ยเกลียวดัน อันนี้เกลียวดันของช่างอะไรวะ แต่ก่อนเป็นของอูช่างเทค
เปลี่ยนใหม่เลยป่ะ
ของอูช่างเทคเขาเปลี่ยนแต่ใบมัน นี่ก็เลย เปลี่ยนเป็นนี่นี่สามหมื่นมั้งนี่ตัวนี้
ไหน
เนี่ยไอ้เกลียวดันนี่นะ
ทำไมมันไม่เหมือนกันฝั่งนู้น
ไอ้ฝั่งนี้ของช่างเอ็ม
อ๋อ
ช่างเอ็มจะเป็นใบใบจะเป็นใบเหล็กอันนู้นใบเลด
มันต่างกันตรงไหนวะ
เหล็กนี่คือมันพับให้มันมันมันโค้งได้ไงแต่เลดมันพับโค้งไม่ได้
นี่ อ๋อเขามีสูตรพับโค้งเขาด้วยใช่ไหมนะ
เออทีนี้ถ้ามันโค้งนี่มันจะดูดข้าวไปได้ดีกว่าไอ้ไอ้ไม่โค้งเขาว่างั้นนะ
นี่ อ๋อ
แต่ว่าขอบข้างขอบ ขอบจะเป็นเลดดิ
เออเออ
ขอบเป็นเลดแต่ว่า
ตรงปลายอ่ะ
ตรงนั้นนั่นแหละตรงปลายมัน
อืม
อันนี้ของอูอูช่างเอ็ม
อ๋อนี่เห็นโค้งโค้งอย่างเงี้ย
นั่นแหละมันจะดัดโค้งได้ ช่างเอ็มที่มีไอ้รถไถวินนะ ที่โด่งดังอยู่แถวไอ้สุรินทร์ อะไรสังขะศรีสะเกษอะไรตรงนั้นนะ
โอ้สายไฟเยอะจริงเลย
อันนี้สายไฟสายไฟหลายจุดเลยนี่
สว่างจ้าเลยนี่
สว่าง
เกี่ยวกลางคืนสบายแล้ว
ตัวนี้สปอตไลท์มันโฆษณาขายเยอะ
อืม
ตัวนี้จะจะเป็น ไอ้คนคนขับเขาไม่ขับตู้เอ แต่ เดี๋ยว ปีหน้าก็น่าจะหาใส่แหละ
เอ้าไอ้ตัวนั้นคืออะไรมัน
ไหน
นั่นอะ
พัดลม
ตัวนี้ไม่มี
อันนี้มีแต่มันถอดออก
เป็นไร
โอ้ก็ช่างดัดแปลงเนาะ เวลาข้าวติดคอขี้เกียจ ถอดว่างั้น
อ๋อ
ขี้เกียจถอด
มันมีข้อดีอะไรไหมตัวเนี้ย
อันนี้เวลาเนี่ยมันมันดูดฝุ่นลงล่างไง
อ๋อ
มันเข้าไปมันดูดฝุ่นลงล่าง แต่ถามว่ามันถอดยากไหมมันจะไปยากแล้วก็มันมีเกลียวของมัน สี่ตัว
จริง จริงเขาออกแบบมาดีแล้ว
เขาก็ออกแบบทำมาให้อย่างดีอ่ะ
เออ
ก็ถอดออกสบาย
เออ โอ้ยญี่ปุ่นเขาออกแบบมาดีแล้ว
เขาออกแบบให้หมดแล้วแหละแต่ว่า ไอ้เกินอ่ะออกแบบเกิน ขี้เกียจ ติดคอก็อย่างนี้ไอ้ตัวนั้นจะยากกว่านะมันต้องขันน็อตขันอะไรนะ ไอ้ตัวนี้แค่ ดึงออกมา
อันนี้ปากกว้างเท่ากันไหม
เท่ากัน ก็ตัวเดียวกันอ่ะร้อยร้อยห้า
วันหนึ่งเกี่ยวได้กี่ไร่นี่
วันหนึ่ง ถ้าข้าวเกี่ยวง่ายๆสามสิบขึ้นอ่ะ
พูดถึงมันไม่จุกจิกเนาะ
ไม่จุกจิกไม่จุกจิกคูโบต้า
เออ
การซ่อมบำรุง มันง่ายสายพานไม่กี่เส้นเอง
อืม
พูดถึงนะ
ครับ
นี่ เนี่ยสายพาน สายพานพวกเนี้ยใช้จนลืม
ไหน
เนี่ย ไอ้สองตัวนี้ใช้จนลืม
นี่
ไม่มีเสียหรอก
นี่นะ
แต่ตัวนี้ตอนแรกตอนไหนคันนู้นออกมาใหม่ๆเตะไม่ได้เลย ไปติดคอปุ๊บขาดเลยติดคอปุ๊บขาดเลย
อ๋อ
เพราะว่าตัวนี้มันแน่นอยู่นี่
อืม
เนี่ยร่องตรงนี้มันแน่นอยู่มันฟิตอยู่ทีนี้ เวลามันติดปุ๊บมันกระชากไงปึ๊กอันนี้ขาดอันนี้เส้น
ต้องใส่ของศูนย์อย่างเดียว
เส้นเส้นเจ็ดแปดร้อยนั่นนี่
นี่นะ
เออ เส้นเนี้ย แต่ว่า ตั้งแต่มันมันมันเริ่มไอ้ตรงนี้มันเริ่มสึกได้ที่มันมันลงตัวของมันไม่มีขาดเลย
อ๋อ
ติดคอไงก็ไม่ขาด
อืม
อืม แล้วก็จะมีสายพานตัวเดิน สายพานตัวเดินสายพานตัวเดินนี่ก็ก็แพงอยู่
อืม
แต่นานมันจะขาด ปีสองปีอ่ะ
น่าเล่นอยู่นี่โดยห้าเนาะ
อืม
ดูไปนะ เกี่ยวไม่แพ้รถใหญ่แล้วมั้งเนาะ
ไม่แพ้ไอ้นี่นี่นี่ดูดูแท็กมันอะแท็กมันกว้าง
อืม
การยืน มันไม่จมง่ายมันจะไปแล้วแล้วก็แรงเรื่องแรงไม่ต้องพูดถึง
อืม อืม
กระโดดแบบชูดชูดชูดเลยแล้ว
บอก
อืม มันมัน มันแรงไอ้ร้อยห้าเนี่ย
อันนี้ไปซื้อมาบ่นี่
อันนี้เสริมตู้
เนี่ย
อ่า
อ๋อ
เขายกยกตู้เสริมธรรมดายกยกสองนิ้วหรือว่าสอง
อ๋อ
อันนี้แบบอันนี้โลภมากยกยกเกินเขาดินี่ โน่นไหนฟังโน่นไหนยก
อ๋อ
มันทำยกยกไอ้เพิ่ม
เพื่อให้อะไร
เวลาข้าวไปปุ๊บมันจะจะจะโล่ง
เหี้ย
มันอัดเพราะว่าเราใส่ตุเกลียวดันแล้วไงเกลียวดันข้าวมันจะเข้าไปได้เยอะ
อืม
พอเข้าไปได้เยอะเราก็ต้องยกตู้ช่วยแล้วมันจะปั่นแล้วออกแต่ถ้าเราไม่ยกมันก็ไปแน่น
อืม
มันก็จะทำให้เสียงมัน มันอื้อ ไม่เบาเขาเรียกว่าไม่ไม่เบา
อืมครับ
นี่ตัวนี้ก็เปลี่ยนมาเป็น สปริงคอสปริงนี่เขาเรียกคอสปริง
อืม
ตัวนี้ ปกติเดิมๆมันอันนี้เพิ่งใส่นะนี่ยังไม่ได้ทดลองเลยนะ
นี่
อืมแต่เวลาข้าวมันเข้ามาไหม ข้าวมันเข้ามาปุ๊บ อันนี้มันจะดีดขึ้นอึด มันก็จะเข้าเข้าเข้านี่นะ
อืมอืม
ถ้าเจอข้าวหนาๆมาปุ๊บปุ๊บ
ของเดิมมันเป็นยังไง
ของเดิมมันก็ตั้งปกติมันไม่มีสปริง ตั้งยึดตั้งตายตัว
อืม
แต่อันนี้เขาเอาเป็นสปริงให้มันมันดีดตัวได้
อืม
อืม
คลิปนี้ก็จะยาวเลยครับเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับผมสวัสดีครับ
มันจะมีพวกลูกปืนพัดลม ลูกปืนพัดลมนิดๆหน่อยๆส่วนนอกนั้นก็อาจจะมีแต่พวกนี่ไอ้ไอ้ตัวนี้ก็ อัดก็พอดีสามแก๊ก หนึ่งสองสามพอหนึ่งสองสามพอ
อืม
สองวันทีก็ได้
เป็นไงตัวมาติดตัวเอได้มั้ยนะ
ก็แต่ก่อนมันไม่มีตู้แอร์หรอแต่ว่าแต่ถามว่าตู้แอร์มันสะดวกสบายไหมมันมันสะดวกสบายกว่านะ
นี่
เราขับไม่เหนื่อยเราอยู่ในห้องแบบก็ขับไป เต็มแล้วก็วิ่งไปถ่าย คือมันสบายกว่าถ้ามีตู้แอร์น่ะ
บอก
ไม่คันไม่ร้อนไม่อะไร
อืม
ป้องกัน save นะครับ save ไอไอ ระบบหายใจของเราด้วย นี่มัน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 ดีผมว่าตู้แอร์ดีกว่า
ดีกว่าบอก
ดีกว่า
กินน้ำมันกว่าไหม
ไม่ไม่กิน
นี่
อันนี้ถ้าตอนยังไม่ได้แต่ง แต่งแต่งนะเดิมเดิมกับไอ้นู่นไอ้นู่นประหยัดกว่านะ
เหรอ
ไอ้ตัวแต่งประหยัดกว่า save น้ำมันได้กว่า ไอ้ตัวนี้เสียงจะอื้อกว่าพอเนี่ยปีนี้ก็ลอง ลองไงเอาสเต็ป นี่ใส่กันแล้วคอยดูว่าน้ำมัน จะเท่ากันไหม ถามว่ามันดีมันก็ดีเกี่ยวดงเกี่ยวดามันมันก็ ไม่ค่อยติดคอ
อืม
มันก็เจอหนาลมอะไรเข้าไปได้ รึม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 ไปนะ แต่ตัวนี้คือ มันอยู่ที่คนเกี่ยวแหละใจร้อนไปมันก็ติดทั้งหมดแหละ แต่ก่อนขับหกสิบหน้าเกี่ยวเล็กนิดเดียวเอง
อืม
แล้วใบแท็กมันมันเล็กเวลาไปหมุนตัวตามมุมมันก็จม
อืม
ถ้าไปเจอดินลมนะ
อืม
นี่จม ปัญหาเลย
นี่ไบเทคใช้ได้กี่ปีนี่
ใบแท็กนี่ โอ้ หกปีเจ็ดปีหนู
นี่นะ
อืม
อู้
ไอ้คู่นั้นนู่นไอ้รถนู่นเพิ่งเปลี่ยนนะนู่น หกเจ็ดปีนู่นนะคันนู่นนะ อันนี้เพิ่งจะเข้าสามปีนี้ ใช้ได้ยาว ปีหนึ่งก็ใช้ไม่กี่เดือนเนาะถ้าบวกลบคูณหารก็ สี่ปีก็สี่เดือน <laughs>
ปีละยี่สิบวันเหรอ
เอาอัดไปให้ไปสักเดือนหนึ่งไป
อ่า
อ่ากระจุกกระจิกอันนั้นไปเดือนหนึ่งไป
เดือนหนึ่ง
อืม
สี่ปีก็สี่เดือน
สี่ปีสี่เดือนแค่นั้นแหละรถรถเกี่ยว ถ้าไล่ไปจริงๆอ่ะ สิบปีก็สิบเดือน นะ
ระยะเดือนหนึ่งมันทำงานได้เงินเท่าไหร่
เดือนหนึ่งทำงาน แต่ก่อนเราเกี่ยวได้เป็นพันไร่นะแต่ว่าทุกวันนี้ไม่ได้หรอกคันหนึ่งอยู่ที่ประมาณเจ็ดร้อยแปดร้อยเจ็ดร้อยแปดร้อยคูณคูณห้าร้อยห้าสิบตัว
แปดห้าสี่สิบสี่แสน
อืม
น้ำมัน
สี่แสนน้ำมันแสนหนึ่ง
แสนหนึ่ง
แสนกว่าบาทแหละน้ำมัน คนขับก็
ตีไปเลยสองแสนเนาะ
เออสองแสนนั่นแหละ
ใช่ไหม เหลืออยู่สองแสน
เหลืออยู่สองแสน
ครึ่งต่อครึ่ง
ครึ่งต่อครึ่งกาว่าครึ่งต่อครึ่งก็ระยะการเกี่ยวก็ยี่สิบกว่าวัน
อืม
นี่มันก็
คืออยู่ดีล่ะ
ถามว่ามันคือมันก็คือแต่ว่า ถ้าเราทำเองนะอะไรเองดูแลเองอะไรเองเหมือนแต่ก่อนนะ ได้เลยแหละ แต่ทุกวันนี้มันคือปล่อยปล่อยลูกน้องปล่อยอะไรเขาทำไม่เหมือนเราหรอก
แต่เราก็ไปด้วยอยู่
นั่นแหละบางทีบางทีประมาณเนี้ยเพิ่งจะได้ลง
วันหนึ่ง อืม
มัวแต่เอ็ดโอดเอ็ดโอดมัวรอนู่นรอนี่นะ
อืม
เออตอนเราทำคือตื่นเช้ามาล้างหน้าแปรงฟันก็ น้ำค้างแห้งไหลลุยเลย
ลุยเลย
ลุยเลย ข้าวไม่ต้องลงมากินกินบนรถ ขับคนเดียวไม่มีตัวช่วยนะ โน่นยันสว่างนะ คือมันสู้อะ
แต่ก่อนใช่ยุรถไม่ค่อยเยอะเนาะ
รถไม่ค่อยเยอะแล้วก็งานมัน มันมันยาวระยะยาวหน่อย
อืม
ไมโครก็เตรียมล้างเตรียมเช็คไว้หมดแล้ว ก็เสร็จจากรถเกี่ยวก็จะเข้า ไมโครต่อเลย ไมโครก็ standby สองคัน วันนั้นก็เครื่องก็ฟิตใหม่หมดแล้ว เหลือสีสีก็ ว่าจะให้ช่างสีมาโปโปขัดขัดให้หน่อยก็ เดี๋ยวดูก่อน
อืมพ่นเลยโป้ขัดทำไม
นู่นแกะไอ้บวมบวมออก นี่โปหนาเกินตัวนี้ ทำสีไปงามแวบเลยหมักไฟ อันนี้ก็ ใช้ได้ยาวๆฮะ
สลักหลุดแล้วนะ
เออสลักมันยาว
มันยาว
เออ สลักมันยาว อันนี้ก็ไล่เก็บ รั่วซึม เสร็จหมดแล้วพวกรั่วซึมไม่มีซึมนะนี่นี่ตะดู ถ้ามันซึมมันจะเยิ้มจะเยี่ยมมัน อันนี้ไม่รั่วไม่ซึมแล้ว นี่โอ้ อันนี้อะไร โอ้ร็อกกี้ ช่างตรีขายหัวไปสองหมื่น หัว หัวร็อกกี้อะ สวยกว่านี้อีก ของมงคลฟาร์ม ก็เขาเปลี่ยนหัวใหม่ เออ อ๋อ นี่มายืนเทียบชั้นแล้วร็อกกี้ นี่รถเครนเสี่ยติน น่าจะไปเอาเหล็ก นี่เขามีงานยกเหล็กยกอะไรแต่ของเราอาทิตย์นี้จอดนะครับจอดแต่ว่าก็ เราก็จะ เริ่มขยับนะครับเดี๋ยวก็จะไปเกี่ยวข้าวกันแล้ว นี่เทรลเลอร์พร้อมรถเกี่ยวพร้อม เอาเตรียมจวดพี่น้องส่วนคลิปนี้ก็ นี่ เอออาจารย์ชายชายบ้านนากับ สุรินทร์เหลาอีฉายาเขาเขาเรียกว่าสุรินทร์เหลา อันนี้ลูกพี่เขา นี่ขับรถซิ่ง อืม เจ้าเจ้าเจ้า เอาฝากติดตามครับ นี่บรรยากาศอยู่ หลังอู่เราหรือว่าโกดังเรา เอาสวัสดีครับผม